สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะมื้อนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่สี่สิบเนาะค่ะเพื่อจะมาตามแนวทางตัวเลขโค้งสุดท้ายของแม่ครัวปู่สี่สิบเนาะค่ะค่ะ มาเบิ่งมาชมไปนำแม่หมูเด้อค่ะว่าแม่ครัวปู่สี่สิบจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเลขบ่เนาะค่ะหรือว่าจะเน้นจะย้ำให้เป็นตัวใดเนาะค่ะ
บ่ฮึ
โอ้ได้ตัวใดค่ะแม่สิน
แม่ก็ได้ตัวเก่าล่ะลูก
เออ
บ่
ครับ
แม่น
โอ้สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
โอ้ยสิไปเอาตัวใดมาให้ซื้ออีกน้อบาดนี้
<laughs>
แต่มีแต่สิบห้าสิบหกแปดหนึ่งเนี่ยล่ะซื้อเลขก็ได้
ค่ะ
แต่
ยังย้ำตัวเก่า
แม่น
อืม
ตัวเพิ่มก็คือมีสิบเจ็ดตัวเดียวนั่นล่ะ
สิบเจ็ด
ค่ะ
สิบเจ็ดนี่ตัวเพิ่มบ่
แม่น
ฟันเพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง
แม่นกัน
โอ้
ก็สิว่าโอ๊ยมักตัวนี้นะเลยซื้อก็สิว่าเอ้าคือถูกแต่เจ้าของผู้เดียว
เป็นตัวมักเป็นตัวมักบ่แม่สิน
แม่นแม่น
หรือฝันดีหรือจังใดหรือ <laughs>
บ่ซื้อสิซื้อคือในใจว่าสิซื้อนะ
โอ
อื้ ม
ครับ
คิดว่า
อ่าสิบเจ็ด
ค่ะ
อีกตัวหนึ่ง
ค่ะ
โอ้ครับแต่ก็ยังย้ำชุดเก่า
ชุดเก่า
ชุดเก่าที่แม่สิน
ให้ไปแม่น
ให้ไว้
ค่ะ
แต่ว่ามีฟันเพิ่มอีก
คือสิบเจ็ด
ตัวหนึ่งสิบเจ็ด
มักเลขติดหนึ่งไหม
มักเลขติดหนึ่งเอา
แม่นก็ซั้นสิซื้อสิบห้าสิบหกพู้นเนาะ
โอ้
อืม
ครับอืม
แม่น
แม่ฟันดีบ่ซื้อเล
อืม
แม่บ่ทันฝันเดะ
ซื้อแล้ว
อืม
แต่ว่าฝันอยู่แต่ว่าคือฝันบ่ดีบุบ่อยากฝันดีดอกฝันดีมันบ่ถูก
เอาฝันจังไหนเอาสู้ไอ้พี่
ค่ะ
โอ๊ยฝันว่าอั่นไปช่วยงานศพเขาเจ้าแหมเมื่อคืนแหม
น้องมันฟังหน่อยแม่สิน ครับ
อืม
ไปช่วยเขาเจ้าห้าร้อยหรือมันสิออกจั่งใดอยู่บ่
อืม อ่า เอาจะบอกมาหาศูนย์ศูนย์หา
ไปช่วย ไปช่วยงานเขาเจ้าห้าร้อยแหมเมื่อคืนนี่แหม
สวัสดีครับแม่
ครับ
หาศูนย์ศูนย์หากับของปู่นั่นแหล้ว
อืม
อือบ่รู้มันสิเป็นหยังแหล้วแต่ว่าไปช่วยงานศพเขาเจ้าเมื่อคืน
เออ
ค่ะ
ห้าร้อยติ
นี่ฝันเมื่อคืนนี่แม่น้
โอ
เอาเอาเอาอั่นช่วยงานหมู่เพิ่นเด้อนี่อั่นไปซื้อเหล้าซื้อยาสู่หมู่เพิ่นกินซะว่าซั้นห้าร้อยว่าซั้น
อืม ครับ อืม อื
ค่ะ
ว่าจั่งซี้ล่ะ
ม
ไปไปงานญาติญาตินี่ล่ะ
ครับ
รึมันคิดนำเลาหลายก็บ่จักดอกว่าแม่เฒ่าเลาเข้าโรงบาล
อืม อืม
อืม
จักสิแม่นบ่แม่นดอกว่าแต่ว่าไปช่วยงานเพิ่นเมื่อคืนนี่
อืม ครับ
อื้อฝันว่าจั่งซั้นล่ะ
อืม อืม
แต่ว่าสิฝันว่าได้อันนั้นนี่บ่คือบ่ทันได้ฝันว่าได้
อืม
ว่าท่านฝันดิ
แม่นอย่าซื้อหลายเด้อพี่น้องแม่ครัวมักซื่อๆเดะจักสิถูกบ่ถูกเดะคือว่านั่นหมู่เพิ่นสิเสียเงินนำเนาะ
อืม <laughs> อ่า
ค่ะ
<laughs>
<laughs> จักสิเข้าบ่เข้าเดะเลขวิ่งเห็นบ่มันหลุดไปเป็นแถบๆเนาะ
อ่า โอ้กะ
เจ็ดกับแปดว่าหั้นหลุด
เขามาหลายงวด
แม่น
มันขันเขาสู่งวดหลายมันกะเข้าเจ้าจะว่าเป็นปอบ <laughs> นะครับเป็นสินอ่า
ค่ะ
แม่นอยู่ดอกหวาก็เข้าอีหลีนั่นล่ะ
ครับ
ค่ะ
เขามา
เข้าสิบหกงวดงวดที่สิบเจ็ดพั้นหลุดซ้ำเนาะ
อืมสิ อ่า
ค่ะ
ครับ
โอ๊ยตายเฮ็ดจั่งใดจั่งว่าว่าอยู่นี่
อืม
ก็มีงวดเข้างวดหลุดเนาะค่ะแม่
อืม
แม่นเอาใหม่
ค่ะ
เอาไหมปูบอกเอาไหมครับ
<laughs> โบ โบ
เอาใหม่บ่
ค่ะ
ปูบอกเอาไหม
ครับ
ค่ะ
เออ
ครับอืม
เฮ็ดจั่งใดเนาะปะสิว่าโอ๊ยแม่ครัวจักว่าจั่งใดบอกเลขอิหยังคือบ่เข้าแท้เนาะงวดนี้เพิ่นสิว่า
<laughs>
แต่ว่าซื้อยอมๆซื้อน้อยน้อยเอาพี่น้อง
แต่
อืม
ค่ะ
อย่าซื้อหลาย
ว่า ฟันให้อีกคู่หนึ่ง
แม่น
อืม
บ่แม่ครัวมักซื่อๆดอกแม่ครัวมักซื่อๆดอกแต่ว่าสิเป็นจั่งใดก็จั่งค่อยพิจารณาเอาเนาะในใจของแม่ครัวคือซื้อสิบหก
อืม ครับอืม
สิบห้า สิบเจ็ดจั่งซี้นะ
ครับ
ค่ะ
อืมครับ
สิบหกสิบห้าสิบสิบเจ็ดนี่เป็นตัวที่เพิ่มมา
แม่นค่ะ
ตัวที่เพิ่มมา
แต่ลงคลิปไปมันมีสิบห้า สิบหก แปดหนึ่งเนาะ
แมน แมนครับ
อืมนั่นล่ะ
อืม
ตัว
อืม
ค่ะ
นี้ล่ะ แต่ว่ามันสิเป็น
อืม เอาครับ
<chuckles>
เมื่อกี้ก็ว่าจะ
ตำบักหุ่งบ่แม่
ยันบ่ท่านเมื่อกี้ว่าจะ
ซุปหน่อ
ค่ะ
หน่อไม้ส้ม
นั่นก็เลยนี่
อืม แม่น
ครับ
แม่แม่สิลงมาแต่เช้า คันแล้วเพลแล้วแม่ก็สิออกเมือจั่งซี้นะย้านบ่ทัน
โอ้
อืม
เนาะ
ครับผม
ค่ะ
เออ
อืม
คือมาฮอดแต่เช้าแท้มื้อนี้
ตั้ง
ว่ามาสายอยู่ดิว่าพากันมาสายอยู่ดิ
ตั้งใจมา
ตั้งใจมากค่ะ <laughs> ตั้งใจมาหาแม่โดยเฉพาะเลยล่ะค่ะ
ตั้ง
กับปู่ค่ะ
เอาแต่เลขบ่ถูกไปให้พี่น้องซื้อเด้อ
ค่ะ
เป็นแนวทางครับเนี่ย
ค่ะ
เออ เป็นแนวทางพอ
แนวทางอืม
ครับ
ผู้ใดมักก็ซื้อ
เออ
เออ
ผู้ใดบ่มักก็
เออครับ
บ่ต้องซื้อเนาะคือ
ครับผม
ค่ะ
ผู้ใดว่า
มักกะจัดขัดกะผ่านค่ะแม่
เรา แม่นค่ะ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าก็บ่อยากให้เล่นหลาย บัดสิว่าเลขแม่ครัวบ่เข้าเที่ยหนึ่งแล้วก็ยอมยอมไปแหน่ห่ามันออก
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
แต่ว่ามันก็บ่เคยออกหั้นนะเนาะเขาก็เลยซื้อล่ะ
แม่นเพราะว่ามันเข้ามาตลอดเด้ครับผม
แม่น
ครับ
มันก็เข้ามาตลอด มันก็บ่เคยออกเที่ย
อืม
มันจั่งใดจั่งมาออก โอ๊ยตายว่าซั้น
<laughs>
ออก ออกบัดออกบั้งทุ่มบาดนี้ <laughs> แม่ครัวหงายหลังต่ำเลยเลย
เออ ครับ
<laughs> มันดวงบ่ฮอดเงินแสน
ครับ
มันสิเป็นจั่งซั้นล่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ แม่นค่ะแม่
ซื้อตัวละแสนยามใดบ่ถูกจักเที่ย
ค่ะ
มื้อวานพากันไปเที่ยวไสเกาะมื้อวาน
ได้หยังกินยัง
บ่ได้ไปเด้
บ่ได้ไป
เน้นบ่หนึ่งเจ็ดนี่
ใจมาก เออ เอ้า
เน้นไปนำเนาะ
อย่าไปเน้นให้แต่แม่เพิ่นซื้อหลายตัวหลาย
เอานี่แหละครับเอาเพิ่มหาเพิ่นมักหาเพิ่นมักนำ
มักมักแรงตัวใดก่อแม่สิน
มักสิบห้า
มักหนึ่ง
สิบหกนี่ล่ะ มักหนึ่งนี่
โอ้
อืม
แรงที่สุดเลย
ครับ
แต่แต่ว่า
ค่ะ
อืม
มันสิเข้าติดตัวนี้บ่ เราบ่รู้นะเนาะ
อ่า
ค่ะแม่
ครับ
แม่น
อืม
หนึ่งนี่อันดับหนึ่งเลยล่ะมานี่ เราก็บ่รู้ว่ามันสิติดตัวของเรา
ค่ะ
ครับ
บ่
ค่ะแม่
อืม
ความหมายน่ะ ที่มักน่ะ
ครับ
อืม
ก็มีนี่ครับเมซินครับเพิ่นฟันให้เพิ่มหนึ่งเจ็ดอีกคู่หนึ่งเด้อครับท่านผู้ชมพี่น้องนี่ครับวิ่งยังย่ำหากับหกเนาะ
แม่น
เมซิน
ตัวติดนี่มักหนึ่ง
อืม
อืมครับ
ตัวติดนี่
แต่ว่าติดนี่คิดว่า
หนึ่งนี่ เราได้บ่
ติดหากับหกอืม
ค่ะ
แม่น
ครับ
รึมันสิไปติดตัวอื่นเราก็บ่รู้เนาะ
ครับแมนครับแมนอืม
ค่ะ
มักหนึ่งนี่หลาย หลายกว่าสอง
อืมหนึ่งนี่มาแห้ง
แม่น
ครับโอ้
ในใจของแม่ครัวซื่อดอกหนึ่งนี่
ครับผม
แต่ว่าผู้อื่นสิมักนำบ่รู้นะ
อืม อืมครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าในใจของแม่ครัวซื่อดอกคือมักหนึ่งมาติดตัวนี้ตัวนี้จั่งซี้นะ
ครับคือนี่ครับพี่น้องหนึ่งนี่
สิมาติดสิบห้าสิบหกได้บ่
สิบห้าสิบหกอ่า
ได้บ่จั่งซี้นะ
อืมครับ
ครับ
ค่ะ
อ่า
อืม
รึบางทีห้ากับหกมันสิไปติดตัวอื่น เราก็บ่รู้
ครับ อืม
บางทีแม่ครัวอาจจะจับคู่บ่ถูก
ครับ
รึ เอฟ ซี ก็เพิ่นมีตัวดีดีก็มาติดได้
ติดได้นะครับเนาะ
ค่ะแม่นค่ะ
ครับ ถามว่ามักตัวติดหนึ่งนี่ก็หาตัวอื่นมาติดหากับหก
ค่ะ ค่ะ
ครับอืมท่านผู้ชมนี่ครับเมสินเพิ่นก็ย้ำฟันเพิ่มอีกคู่หนึ่ง
หนึ่งเจ็ดนะครับ
สิบเจ็ดนี่จังไหนเมสินมักเพิ่มบ่
อืม
มันมันเป็นเลขวันจันทร์
มักบ่
ย้านมันมาเจ็ด
มันติดหนึ่งความมันบ่
แม่น
แล้วติดหนึ่ง
แม่น
โอ้ครับ
ย้านในใจย้านมันมา
อืม
เลยเอาเป็นตัวรองรองไว้ซื่อนี่ล่ะ
อืม <laughs> อ่า
เอ้า จั่งซั้นล่ะมีแนวฝากพี่น้องส่ำนี้ล่ะเนาะ
อ่า อ่าครับผม
ค่ะ
เออเลข
ครับ
อ๋อค่ะ
นี่ล่ะเลขแม่ครัวก็ตัวเก่านี่ล่ะ
อืม ครับ
แต่ว่าในใจคือมักหนึ่งนี่มันสิมาติดห้ากับหกเราบ่
อ่า
อืม ครับ
ค่ะ
เออให้พิจารณารึ
อืม
รึสิเอาหนึ่งไปติดตัวเลข พี่น้องทางใดถึงมีตัวดีดีมาสิก็ ก็ติดได้จั่งซี้นะ
อ่า ครับ
ค่ะแม่
อืม ครับ
แต่ว่าเลขแม่ครัวนี่คือมักหนึ่ง
อืม
หนึ่งมาติดห้ากับหกนี่สิเข้ากันบ่
อ่า
ค่ะ
ครับ
อ่ะ ลองเบิ่งเนาะวันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่ง
ค่ะ
สิงหา
อืมแต่ว่าฝันกับฝันซ้ำนั่นแมันบ่
ค่ะ
แม่น ฝันว่าไปงานศพ
เอ้า
ไปช่วยงานเขาเจ้าเมื่อคืนนี่
อืม ครับ
ไปช่วยเขาเจ้าห้าร้อย
ห้าร้อย
แม่น
โอ
อืม
้
แต่สิเป็นจั่งใดก็บ่รู้คือกัน
ครับ
เออ
แต่ว่าห้าร้อยมันก็เข้าเลขวิ่งอยู่เดะเนาะแม่เนาะ
<laughs> เอา
ค่ะ
เมสินถาในนี่ฟันคูใดตัวที่เน้นๆนี่
โอ๊ย มัก มักพี่เสียดายน้อง
ค่ะ
มักน้องเสียดายพี่
อืมแต่ว่าเน้นนี่ที่ติดหนึ่งที่เมสินที่เมสินมักนี่
ก็เลย แม่น ค่ะ
ติดหนึ่ง
ค่ะ คันที่ว่าแม่สินซื้อกับแม่สินก็ซื้อ ซื้อเบิดซุตัวอยู่ในนั้น
อืม
ซื้อซื้อเท่าเท่ากันพร้อม
ครับ อืมครับ
ค่ะ
อืม
มักเท่าๆกันเนาะค่ะเนาะ
อืม อืม
แม่น
ขอแต่มีหนึ่งมักโลด
แม่น
อืม
<laughs> ค่ะ
ครับ
<laughs> แต่คันหนึ่งบ่มาก็แม่ครัวก็หงายหลังคือเก่าหั้นล่ะ <laughs>
ค่ะ
<laughs>
ห้ากับหกนี่มานำกันบ่ได้บ่คะแม่
ครับ
บ่รู้คือกัน ห่าลางเที่ยก็มาอยู่เดะ
เออ
ชุดศูนย์เก้าก็มาเดะ
ครับ
ค่ะ
ศูนย์สามก็มาเดะ
อืม
ศูนย์เจ็ดก็มา
ศูนย์เจ็ดก็มา <laughs>
<laughs> แม่นบ่
บ่ ศูนย์เจ็ดบ่มานำกันเดะตอนนั้นมาเจ็ด
แม่นแม่นบ่คะ
เจ็ดกับแปด
อืม
โอ้ค่ะเนาะค่ะ
แม่น ตอนนั้นมาเจ็ดกับแปด
อืม
มันเลยมาเข้าศูนย์เจ็ด
ค่ะ
แต่ศูนย์เก้ามาเก้ากับศูนย์
อืม อืม
ค่ะ
มัน มันเลยมานำกัน มันเลยมาศูนย์เก้า
ครับ
เอาตัวหน้ามาเป็นตัวหลัง
อืม
ตัวหลังมาเป็นตัวหน้า
ครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันมาเก้าศูนย์
ครับ
บัดที่มันมาออก มันมาออกศูนย์เก้าตานั้น
มันกอดคอกันมาเนาะค่ะแม่
ค่ะ
ค่ะ
ก็เคยมานำกันอยู่เดะ ก็อย่าประมาท ถึงผู้ใดว่าสิซื้อนำกันได้ก็โอเค
ครับ
ค่ะ
อืม
จั่งซั้นล่ะ มีแนวฝากส่ำนี้ให้อยู่ดีมีแรง
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ร่ำร่ำร่ำรวยรวยปังปังซุผู้ซุคนเด้
คร
อ
ั
ค่ะ
บครับผมเอาแคปเอาครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
พี่น้องนี่ครับผม
ค่ะ แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะแนวทางของแม่ครัวปูสี่ศูนย์เนาะค่ะ แม่ฟันให้โค้งสุดท้ายแล้วเนาะค่ะ
ครับปู
ในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะ แม่มีเพิ่มมาอีกคือหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะ อันนี้ก็คือตัวเก่าอยู่เนาะค่ะหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งหกห้าแปดหกเก้าเนาะค่ะ ตัวร่องกับแปดหนึ่งเนาะค่ะ เน้นให้ที่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะ ค่ะ พิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ ทางช่องแม่หมูก็ได้นำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะ แม่สินเพิ่นก็ได้แบ่งปันตัวเลขเป็นเพียงแนวทางคือกันเนาะค่ะ ค่ะสำหรับตัวเลขนั้นจะเข้าจะหลุดก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ แม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงแค่นี้เนาะค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยรวยเฮงๆปังๆเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็สวัสดีค่ะ